เลยไม่ทำเลี้ยงเหมือนกับโอ๊ย
สวัสดีค่ะ มาพบกับใน channel ปลายอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นอะไรให้ดูเนาะ เรามาดูกันเลย เราจะเล่น YouTube กันดีกว่า โอ้ย เข้าในนี้นะเนาะ โปเกมอน โปเกมอน บีบเมื่อน้ำเคยงู <laughs> เพลงบ้าอะไรเนี่ย ไปดูนี่กว่า หุยเพื่อนเราลงอะไรอ่ะ มาดูกันนะ ดูกันเลยค่ะ
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉัน
โอ้ยสูงมาก
ผูกพัน
แต่ไม่มีเรานะ
จะไม่ลืมกัน
โอ้โห อาหา
จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะ
โอ้โห
ใช่
จางจะไม่มีทางให้เธอ่ได้ไกลห่าง
ใช
เราจะเดินร่วมทา
โอ้โห สวยมากไปดูเพื่อนเรา
ง ไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป
อันนี้ก็สวยมาก
คำว่าเพื่
อันนี้ก็สวย
อนนั้นมีความหมา
เอา ทำไปเลย ขออีกหน่อยโอเค
ย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจ
อ้าว
บ๊ายบายจบแล้ว
แค่นี้
คลิปมันสั้นไงเข้าใจปะ
ไม่ก็
เฮ้ยอะไรอีกอะ เฮ้ยเอ็งดูดิ
โอ๊ย
เฮ้ย
อะไร อย่าบอกว่าต่อนะ
อยู่แห่งไหน
ดูเลยนะคะ
เธอจะมีฉันผูกพัน
โอ้สวยมาก
จะไม่ลืมกัน
เพื่อทุกคนเนาะ เรียน I love you
จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่าง
สวัสดีนะคะทุกคน อยากบอกว่า คิดถึงสุด
เราจะเดินร่วมทา
ๆและพวกเรา
ง ไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป
ต่างคนต่างเรียนไม่ค่อยได้คุยกันเลย
คำว่าเพื่
เริ่มห่างกันเรื่อยๆ
อนนั้นมี
เพราะต่างคนต่างก็มีเพื่อนใหม่
ความหมา
ก็รู้นะว่าสนิทมากแล้ว
ย ไม่ยิ่งใหญ่
อยากเป็นเหมือนเดิมก็คงยาก
แต่จริงใจให้เธอ
แต่ถ้าอยากให้ทำยังไงล่ะ ก็ขอให้
เก็บรักษามันไว้
ที่ไหนก็ชอบได้
ให้รักเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ
ไอที่อยากอ่านแล้วก็เลยนะคะ
ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋
สู้ๆ
ย อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน
โอเค ว้าว
จะไม่ลืมกั
นี่ไง
อะไร
น
ว้าว
จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกล
โอเคเห็นเป็นภาพ
ห่างเราจะเดินร่วมทาง
ว้าว
ไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจ
วัว
ให้เธอ
เห็นจริงหรือเปล่า ว้าวรูปนี้สวยมาก
เก็บรักษามันไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเธอ
ว้า วสวยงาม โอ้สวยสวย สวยสวยสวยทั้งหมดเลยค่ะ
ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋
สวยทุกภาพเลย เห็นถึงเราเนี่ย
ย เธอจะยังมีฉันอ้ยู่
เจอแล ว โอ้โห
อยู่ข้างกันเธอจะมีฉันอยู่
พี่น้อง
อยู่ด้วยกันเธอจะมีฉันเราจะมีกันไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
โอ้โห สวยสวย
ไม่ว่าทุกข์จะสุขจะอยู่ช่วยกันฟันฝ่าจะเจอช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีเท่าไรกอดคอกันไว้
โอ้โห แฟนใครเนี่ย โอ้โห อ้อ
จะไม่มีใคร
โอ้โห
ทิ้งใคร
อืม ไม่นี่โคตรเหี้ยเลย โอ้โห
หากว่าเธอเจ็บฉันก็เจ็บเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน โอ้โห เพื่อนต้องอยู่ด้วยกัน จะทิ้งกันได้ไง หากวันไหนสนุกฉันยังสุขโอ้
ไม่มีใคร
โอ้โห
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่
โอ๊ย อะไรอ่ะ
แต่จริงใจให้เธอ
โอ้โห
เก็บรักษามันไว้
เดี๋ยวทำไง
ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋
อันนี้เรียกประธานนะคะ โอเค
ย
โอเค ต้องเรียกกับหกนะคะ ว้า
อืม
ว สวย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 
มีกดไลค์
อลังการงานสร้างจริงๆ อุ๊ยอันนี้ไม่เอานะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
มีกดไลค์
คำว่าเพื่อนนั้นมี
กดไลค์ล่ะ
ความหมาย เดี๋ยว ดูอันอื่นหรือว่าจะพอแค่นี้ค่ะ
หนึ่งแล้วละหนึ่ง
อันนี้เป็นคลิปตอนที่เราพูดไปนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
แค่นี้
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอนะสวัสดีบ๊ายบายค่ะ